กลับมาต่อกับเบรกนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะว่าเจี๊ยบกับน้องการนะคะ จะมีน่ารักนะมี moment น่ารักน่ารักของสองหนุ่ม buddy อย่างซันชายมาฝากใครที่เป็นด้อมของน้องทั้งสองคนมามุงมารอกันตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเรามีภาพบรรยากาศนะคะ การถ่ายทำคิวแรกของทั้งคู่มาฝากค่ะ ในซีรีส์ twenty-one Day นะคะซันชาย ยี่สิบเอ็ด วันของฉันกับเธอค่ะ ก่อนที่แฟนๆนะคะจะได้ชมกันในวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคมนี้ และ location หลักในการถ่ายส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นที่บ้าน
อา
การเจอกันทั้งคู่ก็คือจะเจอกันที่บ้าน ฝั่งชายเนี่ยจะเป็นคนมาขออาศัยอยู่เป็นแบบ
รูมเมตอุ๊ย
roommate เออใช่ส่วนซันเนี่ยเขาจะรับหน้าที่เป็นเจ้าบ้านสุดตึงที่เป็นหนุ่มที่หวงพื้นที่ความเป็นส่วนตัวสุดๆอ่ะให้อย่างนี้ ถ้าให้การทาย moment การว่า
ค่ะ
moment จะออกมาเป็นประมาณไหน
จริง ๆ ดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นโมเมนต์แบบคู่กัดมากกว่าพี่เจี๊ยบ
เออ
ซึ่งทั้งซันและชายนะคะ บอกว่าเข้าถ่ายทำวันแรกคือตื่นเต้นหนักมาก เจอทั้งทีมงานผู้กำกับรวมไปถึงคนนี้เลยค่ะ ผู้จัดอย่างพี่โมอามีนาที่ร่วมแสดงเป็นพี่สาวของน้องชายด้วย
ค่ะ
ก็คือบอกเลยนะคะว่าเกรงกิเดตสุดๆ แต่ว่าเรารับประกันความสนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
สนุกมากครับ
Character กับบทอ่ะเขาไม่สนุก เพราะว่ามีผมอ่ะเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย ก็เลยก็เลยมากวนเขาเขาก็เลยไม่สนุก แต่ผมเนี่ยถามผมว่าสนุกไหมสนุก
สนุกตลอดแหละ ชอบแกล้งคนอื่นเขาอะ
พยายามหลอกตัวเองว่าไม่ตื่นเต้นอยู่แต่
ใจมันก็ตื่นเต้นใช่ไหม
มัน มันออกมาทางร่างกายอะไรอย่างนี้ครับ
ทำการบ้านมาแต่ก็พอมาเจอหน้าจริง
มัน
อีกเซต
ปรับเปลี่ยนไง
มันในอย่างหนึ่งด้วยไม่เจอ blocking เจอสถานที่จริงต้องทำมากกว่าพูดด้วย
ฝากให้ให้กำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับซันชายครับ
ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
ผมทำให้ดีที่สุดครับ
เน้นย้ำอีกทีนะคะ ซีรีส์แนวตั้งไมโครซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด DAYS SUNSHINE ยี่สิบเอ็ด วันของฉันกับเธอ on air แปด เดือน แปด นี้เวลาเที่ยงตรงนะคะ ดูได้ สิบสอง อี พี รวดเลย ทางช่องทางออนไลน์ทั้ง YouTube Ch เจ็ด HD และ BUGABOO.TV ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.